รุ่นใหม่จากจีรนันท์แบรนด์เช่นกันลูกค้าดูนะคะเดี๋ยวจะแนะนำในเรื่องของวิธีการพับวิธีการเก็บ นี่จีรนันท์ตัวนี้ไม่ใช่สติกเกอร์แล้วลอกออกไม่ได้แล้วนะคะ มีสีเยอะมากลูกค้าใจเย็นๆดูทีละสีเดี๋ยวจะ present ให้หมดเลยนะคะลูกค้าค่อยๆเลือกสวยทุกสีพับได้พับได้ยังไงอะ แว่นเลนส์โพลาไรซ์ตัวนี้จะช่วยตัดแสงสะท้อนจากรถที่สวนเข้ามาแล้วมีเขาเรียกว่าวัตถุที่มันมีแสงแวบเข้ามาแว่นตัวนี้จะช่วยตัดแสงสะท้อนต่างๆได้ดีมากๆพื้นถนนพื้นน้ำที่มันมีแสงสะท้อนเลนส์โพลาไรซ์จะช่วยตัดแสงสะท้อนได้ดีมากกว่าแว่นกันแดดทั่วไปซึ่งบางทีลูกค้าซื้อแว่นกันแดดราคาหลักหลายพันหรือหลักหมื่นเนี่ย ยังช่วยตัดแสงสะท้อนไม่ได้แต่ตัวนี้คือเลนส์โพลาไรซ์นะคะ
ที่เราเจอเงาจากกระจกที่เขาติดฟิล์มกระจกอ่ะใช่
ใช่ ใช่เงาต่างๆและลูกค้าถามว่าแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าของยุ้ยเป็นเลนส์โพลาไรซ์จริงๆเราให้ลูกค้าพิสูจน์ค่ะ
มันจะแสบตา
กันแสงแดดใช่ไหมคะแพ้แสงคุณอุบลรัตน์ตัวนี้กันแสงแดดโดยตรงและเป็นเลนส์โพลาไรซ์ด้วยลูกค้าสามารถใช้ตัวนี้กันแสงได้เลย พิสูจน์ได้ยังไงมาดูกันยุ้ยจะแถมไปให้ลูกค้าจะได้กล่องอันนี้จะได้กล่องกล่องก็จะเล็กๆแบบนี้คือตอบโจทย์ลูกค้าใช้แว่นอันเล็กๆอันเล็กแค่นี้ลูกค้าจะไปใส่แว่นอันใหญ่ๆก็ไม่ได้ตอบโจทย์การประหยัดพื้นที่ในกระเป๋าเพราะฉะนั้นกล่องก็คือมินิมอลมากๆเล็กแบบนี้เลยเพราะยุ้ยอยากให้ลูกค้าพับปุ๊บต้องใส่กล่องทุกครั้งไม่แนะนำให้ใส่ไปกับกระเป๋ากางเกงหรือกระเป๋าถือเพราะแว่นเลนจะเป็นรอยยุ้ยทำกล่องมาให้ลูกค้าพับง่ายๆเก็บง่ายๆแล้วใส่ทุกครั้งนะคะจีรนันท์แบรนด์แบบนี้ค่ะแล้วตัวที่ยุ้ยแถมไปให้เป็นตัว test เลนส์โพลาไรซ์ก็คืออันนี้เป็นผ้าเช็ดแว่นนะคะผ้าเช็ดแว่นก็แถมไปให้ลูกค้าบอกซื้อสีน้ำตาลมาใช้ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ โอเค แล้วตัวนี้ค่ะเป็นตัว test โพลาไรซ์เห็นไหมลูกค้าไปพิสูจน์กับแว่นที่ลูกค้ามีอยู่แล้วได้เลยนะคะว่าของยุ้ยเป็นเลนส์โพลาไรซ์จริงหรือเปล่าของจีรนันท์แบรนด์ตัวนี้จะเป็นแถบสีเทาถ้าลูกค้าใส่แว่นเลนส์โพลาไรซ์เมื่อไหร่ลูกค้าจะเห็นตัวหนังสือที่อยู่ในนี้ชัดเจนขึ้นมาซึ่งถ้าเป็นแว่นกันแดดทั่วไปหรือแว่นตา blue block จะมองไม่เห็น ต้องเป็นแว่นเลนส์โพลาไรซ์เท่านั้นลูกค้าสามารถเอาไปพิสูจน์ได้เลยนะคะตัวนี้แถมไปให้เวลาที่เก็บแว่น ไอตัว test เนี่ยไม่ต้องพกไปตลอดก็ได้นะคะพกแค่ผ้าเช็ดแว่นไปก็พอเวลาที่เก็บแว่นยุ้ยแนะนำนะอ่ะอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะงงเวลาลูกค้าเก็บแว่นลูกค้าบีบกล่องตัวนี้มันจะกล่องมันจะกว้างขึ้นแล้วลูกค้าจะยัดแว่นเข้าไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นเห็นไหม ก็จะเก็บง่ายเวลาจะเอาออกก็บีบนิดนึงแล้วก็ดึงแว่นออกเห็นไหมมันจะดึงแล้วก็เก็บได้ง่ายๆเลยนะคะมาดูวิธีการพับแว่นเดี๋ยวยุ้ยจะแนะนำ ก่อนนะแว่นของเราจะเป็นแบบนี้เวลาที่เราพับเนี่ยตัว ตรงดั้งมันจะนอนไปด้วยเพราะฉะนั้นข้อดีก็คือยุ้ยขนตายาว มากหรือเวลาใส่ขนตาปลอมถ้าใส่แว่นทั่วไปมันจะติดแต่ตัวเนี้ยเวลาเราดันขึ้นมาเนี่ยมันนิ่มมากๆลูกค้ามันจะตั้งขึ้นมาแล้วก็ไม่ติดขนตาแต่อย่างใดที่สำคัญไม่บีบดั้งใครจะดั้งมีดั้งโด่งน้องจะนิ่มมากๆนะคะมาดูวิธีการพับกันค่ะลูกค้าค่อยๆนะอย่าไปหัดง้าง โดยที่ไม่ใช่ข้อของเขานะคะหักนะลูกค้าต้องหักตามข้อของเขานี่พับขึ้นมาง่ายแบบนี้เนี่ย แค่นี้เอง1 step 2 step 3 step ฝึบ น้องก็จะเหลืออันเล็กๆแค่นี้เองเห็นไหม เวลาแกะจะใช้ก็ดึงแบบนี้1 step เนี่ยขาทีละอันนะคะทีละข้อนะนี่ แค่นี้ค่ะ แว่นโพลาไรซ์ตัวนี้ไม่ใช่กันแสงสีฟ้านะคะตัวนี้เป็นแว่นตากันแดด เดี๋ยวยุ้ยจะดึงน้องตรงดั้งขึ้นมาหน่อยเพราะว่ายุ้ยใส่ขนตาปลอมก็เลยขนตาจะยาวนิดนึงนี่ คือเท่มากยุ้ยบอกเลยว่านี่คือเท่แบบสุดๆด้วยความที่เป็นแว่นกันแดดที่เท่แล้วน้ำ